กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ เอฟ ซี ครับ บาทนี้ก็สิได้มาตาม แนวทางจากปู่มะขามเฒ่าครับ เอฟ ซี ครับปู่มะขามเฒ่าเพิ่นกับฝันแม่นเนาะครับเนาะแต่ว่า ปัญหาของเพิ่นเลิก ครับ เอฟ ซี ครับคืองวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันว่ากระต่าย เต้นออกมา เข้าก้นปิ๊บเนาะครับเนาะ กระต่ายเต้นออกมาเป็นเขาก้นปิ๊บ ปิ๊บกะแปดครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลยมาตี ว่า เต้นออกมาหนึ่งสองสามสี่นาะครับเนาะหอดก้นปิ๊บก็เลยตีกันสี่แปดแปดสี่ อ่าแล้วก็เพิ่นก็มักว่า อ่า มีบักข้าวตกลงมาใส่ก้นบาทนะครับก้นบาทกะเก้า ก็ตีเป็นเก้าสี่สี่เก้าอีกครับ เอฟ ซี ครับนะครับเนาะก็เลยว่าปัญหาของเพิ่นเลิกจักหน่อยงวดนี้สิมา ตามต่อปัญหาของปู่มะขามเฒ่านะครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นเนาะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเนาะส่วนสิมีแนวทางอะไรต้องเข้าไปหาปู่เฒ่าครับซี่ไปถามเพิ่นนะครับเนาะว่าอ่า เพิ่น ได้นิมิตหรือบ่คือว่าปัญหาของเพิ่นเป็นอย่างไรแต่ว่าปู่นี่สิให้เป็นปัญหาเด้อครับเด้อเพิ่นบอกตรงๆบ่ได้เนาะครับเนาะอ่าส่วนตัวเลขสิเป็นตัวใดไปฟังปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ เอฟ ซี ครับ
ให้ให้พิจารณาเอาค่อยนั่นน่ะ
ครับนมัสการปู่
เออเจริญเจร
คิรับผม
ญ
โอ้ยปู่เป็น
เป็นจังเป็นจังไดน้อ
ตามแนว ครับโอ้โศก โศกบ่มีปู่ บุญมีแต่กำบังคือเพิ่นว่านั่นล่ะปู่
โอ้ออกจากก้นกระปีกได้บาดนี่
อืม
ถือว่าเพิ่นออกออกจากก้นกระปีก เต้นลงลงลงไปไปปุ๊บ
อืม
ไปอยู่หม้องเก่าเพิ่น
โอ้
ไปอยู่หม้องเก่าบาดนี้ผู้เลี้ยวไปว่านี่เป็น เป็นผู้เฒ่าเด้อ
อ๋อ
เพิ่นเฮ็ดเป็นผู้เฒ่าให้เบิ่ง กับเด็กน้อย ผู้หนึ่ง เด็กน้อยนั่นผู้หนึ่งน่ะบาดนี้เบิ่งจังหนึ่งคือเพิ่นก้มเพิ่นก้มจับแขนจับแขนเด็กน้อย
อ๋อ ครับ
เด็กน้อยยก ของขึ้นไปไปหาเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
หรือว่าที่เอามือประสานกันมือ มือมือเนี่ยเดลงมาหาหลานจังซี่นะสมมุติ
อ๋อครับ
เดมาแล้วเห็น จับกันจะรออยู่ ผู้เฒ่า
ผู้เฒ่า
เป็นเป็นเออเป็นผู้เฒ่า
อืม
กับเด็กน้อยอันนี้แต่ว่าเป็นที่แรกก็ว่าเพิ่นเป็นกระต่ายนั่นแหละเพิ่นเต้นขึ้นไปอยู่หม้องเก่าเพิ่น
โอ้ครับ กระต่ายเต้นขึ้นไปอยู่หม้องเก่า
เอออยู่เพิ่นน่ะผมมะขามเฒ่าเพิ่นเพิ่นล่ะ
อืม
แต่ว่าอยู่บนงำเงามะขามนี่นะ
ครับ
ขามใหญ่มะขามเฒ่าเพิ่นขึ้นไปอยู่หม่องเก่าเพิ่นว่าซั่น
อืม
เพราะว่าผู้สังเกตการณ์เนาะบ่แม่นเพิ่นที่เอาเจ้าโกตัวเก่าเพิ่นมาเล่นนี่บ่
จังว่าปู่ผมก็ว่าอยู่เดะ
เพราะว่า พิจารณาเบิ่ง
อืม แต่ว่าเด็กน้อยสองคนบ่ปู่
ผู้หนึ่ง
เด็ก โอ้ เด็กน้อยผู้หนึ่ง
เออเด็กน้อยผู้หนึ่ง
อืม เด็กน้อยผู้หนึ่ง
เออเพิ่นก้มเด้เพิ่นก้มเด้เพิ่นก้มแบบคล้ายๆว่าเบิ่งอย่างหนึ่งคันแม่นผู้เฒ่านี่ก็สิบ่ทันเฒ่าเต็มหรือว่าคันแม่นเบ็ดก็คล้ายๆแบบเลขเจ็ดให้ว่านต่อไป
อืม อืม ครับ
นี่นะให้ปริศนาเอา
อืม แต่ว่ากระต่ายเต้นกลับไปทางเก่า
อืม
หาไปเห็นเด็กน้อย
อืม
เด็กน้อย เด็กน้อยนี่ก็หนึ่งอยู่แล้ว
นี่ในน้ำ
ครับ ในนามอยู่แล้ว บัดนี้ ก้มลงว่าติปู่
ผู้เฒ่านั่นแหละก้ม
ผู้เฒ่าก้มลง
ก้มโกโซ ลงแต่ว่าหาเอามือนั่นไปจับแขนหลานอยู่มันเอาไป
อืม ครับ อืม
อยู่ใต้ข้างนั่นล่ะ
อืม
จับอยู่คล้ายๆแบบอยู่ใต้ข้างเพราะว่าเพิ่นก้มเด้
ครับ โอ้ ตัวก้มลงแม่นหยังน้อปู่เนาะ
อืม ก้มก็สิเป็นเก้าคือเก่าตัวบ่แม่นบ่
ครับ ครับ ก้มก็เก้าคือเก่านั่นล่ะ
เออผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าเก้า
ครับ
เออ
อืม
ในน้ำในน้ำ
ครับ
ปริศนาเนาะ
ครับผม
คำว่าเด็กน้อยนี่มันก็สิเป็นหนึ่ง
ครับ
นี่แหละแต่ว่าหาเต้นไปอยู่หม้องเก่าเด้
อืม
คันตัวอันตัวเก่าเพิ่นออกเพิ่นผัดออกเก้าหก
อืม
นี่แหล้วหรือเพิ่นสิไปเพิ่มบ่ไปจั่งซั้นแหล้ว
ก้มลง ตัวเก่ามันก็อยู่ในนี่เนาะปู่เนาะ
อืม เออนี่แหละมันเท่านี้
อืม ฮ้วย มันเลขสองตัวเด้บ่หลายเดะปู่ แม่นบ่ปู่ตัวนี้ ตัวเก่าอยู่เดะล่ะ
มันตกเก่าหั่นล่ะแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เด้
ครับ อืม
เบิ่งเด้อปู่สิบอกเพิ่นเพิ่นคล้ายๆแบบเพิ่นก้มลงมาเพิ่นจึงนี่เด็กน้อยนี่เด็กน้อยอยู่จั่งซี้ล่ะนี่
ครับ อืม
เพิ่นก้มลงมานี่เพิ่นก็แขนเด็กน้อยอยู่นี่
อืม
อยู่ทางหน้านี่
โอ้
เออ
จั่งซี้บ่ปู่
เออเออคล้ายๆจั่งซั้นล่ะ
อืม
บัดนี้มาอยู่หม้องเก่า
มันอยู่หม้องเก่า
อืม
อยู่หม้องเก่าก็สิอยู่นี่
เออกระต่ายเนี่ย
ครับ
กระต่ายน่ะเพิ่นเต้นเด้
อืม เอากระต่ายบ่ปู่
เออของกระต่ายเนาะเพิ่นที่แรกก็กระต่ายมา
เออ
บัดนี้บัดกลับอีกเพิ่นก็กระต่ายกลับอีก
โอ้ กระต่ายกลับอีก
ไปอยู่หม้องเก่า
อืม แม่นบ่ปู่
อืมนี่เนี่ยมันสิ
อืม
อยู่จั่งซี้แหละ
มันสิเป็นตัวนี้บ่ปู่ กระต่าย
อืม
แต่มันกลับผม ผมว่ามันกลับนี่มันสิเป็นตัวนี้เลยปู่คันกลับมาเนาะ
อืม
มันกลับ
อืมนี่มันกลับกัน
ครับ มันกลับ
พอมันกลับ
อืม เพราะว่ากระต่ายนี่ ผู้บางคนตีเป็นหกเลยปู่
เอาอันตูตูตูที่ผู้ผู้เติมให้ล่ะ
เออ ครับ
แต่ปีนี้ปู่ปู่ก็แปลกอยู่ดอก ปู่ก็แปลกอยู่ปีนี้คือ ปู่เอาเอาปีปีอายุของปู่ไปไปไว้นำดูพิจารณา
โอ้ ของปู่ไปไปนำ
คือ ปู่เออปู่เกิด
ก็ปู่ก็ตีบ่แม่นบ่ปู่
วันที่หนึ่ง ฟังเด้อ
ครับ
ปู่นี่เกิดวันที่หนึ่งมกรา
หนึ่งมกรา
เออ มานี่ อายุของปู่นั่นมันสิ มาครบเจ็ดสิบปีพอดี
เจ็ดสิบพอดี
เจ็ดสิบเต็มเต็ม
เต็มเลยบ่ปู่
ในวันที่หนึ่งมกรา มื้อนี้วันที่สองเท่านั้น
ครับ
นี่คืออายุเต็ม
อายุเต็ม
อืม นี่ระวังตัวนี้
ตัวนี้เลยบ่ปู่
เออระวังตัวนี้
ระวังตัวนี้เลยบ่
คำว่าระวัง
อืม
มันจะย้อนกลับมาได้เพราะว่ามันกลับมานี่
ครับ
มันหกเนี่ยเนี่ยหกสิบ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้ากับเจ็ดสิบเนี่ยนะ
เออโอ
อย่าลื้มนะเพิ่นที่เพิ่นที่ย้อนมาอีก
นี่เนาะปู่
เออเพิ่นจะต่อมาจังซั่น
อืม นี่แหละผมหนักตัวนี้แหละงวดที่แล้ว
อืมจังซั่นนั่นล่ะ
อืม งวดที่แล้วผมหนักตัวนี้ผมซื้อห้าพันกว่าบาท ตัวเดียวโคโลเลยลางเลย
เหยียบเลยแม่นบ่น่ะ
ครับ
น่ะ
ผมเห็นว่าผมซื้อไก่ไปแต้มหนึ่ง
เออ เอาละเอาพอเป็นอัน
ครับ
แนวทางแต่ว่าเฮา เฮาก็ลงไว้พอเป็นแนวทาง
ครับ
ให้ถือว่าในเดิมของกระต่ายนี่ล่ะเพิ่น มาอยู่หม้องเก่าเพราะว่าเพิ่นก็เต้นอยู่หม้องเก่าเพราะว่าใน
ครับแต่ว่าเพิ่นเต้นกลับไปเนาะปู่เนาะ
เออเพิ่นเต้นกลับ อืมนี่ล่ะ อืมเอาแค่นั้นละ
อืม ครับ อืม
เอาแค่นั้นละไปเป็น
ค่อยมาตามโค้งสุดท้ายเนาะปู่เนาะ
จังจังตาม
ครับผม
ว่าเลขงามก็เป็นของลอตเตอรี่นั่นล่ะ
ครับ ครับ อัน
งามบ่เป็นหยังไปเพราะ
ปู่ฝันเห็นแต่เรื่องเห็นกระต่ายคือ แต่ว่าเต้นกลับไปอยู่หม้องเก่าเนาะปู่
อืมปู่ก็ฝันนี่ล่ะฝันเห็นเพิ่นฝันเห็นเพิ่นแต่ว่าเพิ่นเป็นรูปกระต่าย
อืม ครับ
มานี่เพิ่นก็ที่แรกๆเพิ่นก็เต้นออกมาจาก เงามะขามเฒ่านะมะขามใหญ่นั่นล่ะมาบัดนี้เพิ่นก็มามาปริศนาเบิ่งแล้วโอ้เพิ่นมาลักษณะนี้
อา ครับ อืม
เพิ่นเต้นเข้าไปใต้ก้นกะปีกะบัดนี้มาเป็นปริศนาแปลให้ก็มาเบิ่งลักษณะนี้โอ้เพิ่นออกมาจังซี่เนาะ
ครับ อืม ครับ
บาดนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดให้เบิ่งอีกทอดที่สอง
อืม
คือวาระปีพศใหม่แล้ว
ครับอืม
คือเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งใหม่บาดนี้เพิ่นเต้นออกจากบ่อนที่เพิ่นเคยอยู่นั่นแหละกระต่ายก็ได้
โอ้ ปัน
เต้นกลับไปหม้องเก่าเด้
เต้นออก อั่น ก้นกะปิ๊บบ่ปู่
เออเต้นออกจากก้นกระกระปิกนี่กระปิกนี่ไปอยู่หม้องเก่า
ครับ อืม
อยู่ห่มมะขามเฒ่าใหญ่คือเก่า
ครับ อืม
นี่เพราะว่าเอ๊ะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจังซี่มันสิบ่แม่นเพิ่นให้เดินอยู่แบบลักษณะเก่าบ่ปู่ก็เลยพิจารณามาเลี้ยวไปเบิ่งผ่านเห็นเห็นผู้เฒ่า
อืม อืมครับ เออ
เห็นผู้เฒ่าก่อนเด็กน้อยไปอยู่ทางใต้ข้างเพิ่นเด้
ครับ
เด็กน้อยผู้ชายเอามือมาจับแขนเด็กน้อยอยู่
อืม โอ้ ไต่คางผู้เฒ่า
เออจับจับแขนนี่อยู่ใต้ข้าง
ครับ
แต่ว่าที่แม่นปู่กับหลานนั่นล่ะ
อืม
คันแม่นมันต่อไป
ครับ อืม
นี่ล่ะเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งจังซั่น
โอ้เด็กน้อยอยู่ใต้คาง
เออเพิ่นแม่นผู้เฒ่า
ครับ มันสิบ่เป็น หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง ไปซั้นบ่ปู่
ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา
เนาะให้ ให้เอฟ ซี ตัดเอาเนาะ
อืม
อืม เพราะว่าคันลงหลายมันหลายเนาะปู่เนาะ
ที่จะ เออตัดเอา
ครับ ตัดเอา
ปู่ก็ให้เพียงแค่แนวทางไปซ้ำนี้
อืม ครับ อืม
ให้พิจารณาพิจารณาเบิ่งเอา
แต่อืมแต่ว่าอั่น ครับ แต่ว่า อั่น เจ็ดสิบนี่ ปู่ฝันเห็นปู่บ่
อันนี้คือของปู่ที่เจ็ดสิบนี่
อืม
คือปู่มันเป็นจังไดคือวกวนแท้ว่านั่น
อืม
ปู่ก็เลยเอาอายุของปู่มาใส่คือเรา
โอ้ อายุของปู่
เพราะว่าปู่ก็เกิดวันที่หนึ่งมกรา
ครับ เข้า
มันก็มาครบพอดีนะ
ครับโอ้โฮ เข้าเต็ม เจ็ดสิบ พอดีเนาะปู่เนาะ
เออมันเต็มเจ็ดสิบพอดีก็มันมาคบกันนี่ว่างนี่อ้าวคือเพิ่นที่
อืมครับ ครับอืม อืม เพราะว่ามาบอกดู๋หลายก็เลย
อืม
เรื่องก้นบาตรก็บอก ก็ตีเอา
อืม
เลิก แฮ่งว่าตีกายตลอดเนาะปู่
เออมัน
กะปิ๊บก็เต้นเข้ากะปิ๊บ อืม
อืม
ก็ ก็ตีกายอีก
เออแต่เพิ่น
<chuckles> มีแต่ตีกาย <chuckles> เออตีความหน้าความหลังอยู่
ที่ ความ ความความ
อาแต่ว่างวดนี้
คันเอาลดลงมาก็สิ
งวดนี้แฮ่งว่าบ่
คือ
บ่เลิกเนาะปู่เนาะ
เออบ่เลิกงวดนี่บ่เลิก
ครับ เพราะว่ากระต่ายมันเต้นกลับ
เพิ่นเต้นกลับให้แล้วนี่
ครับอืม
ให้พิจารณาเบิ่งเอา
ครับผม เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ
เออ
ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง
บ่นะ
ปู่เพิ่นให้แนวทางมาแล้วเนาะครับเนาะ ทาง อ่า เอฟ ซี ก็ต้องวิเคราะห์ดีๆ เอ้าบอกอีหยังล่ะเมื่อกี้นี่ อืม อืม
อืม
นกก็ฮ้องพอดีเนาะครับเนาะก็เลยฟัง
เนี่ย เนี่ย เก่าชี้เก่าชี้นั่น
เออ
เก่าชี้เก่าชี้
เก้าสี่เก้าสี่ว่าซั่น เอฟ ซี ครับ
นั่นแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ โอ้นกก็ฮ้องพอดีเด้อครับเด้อ
เสียง
เอฟ ซี ครับ
นี่ล่ะเสียงสัตว์สาวาสิ่งไปตามธรรมชาติ
เออ ครับอืม
เออเห็นแล้ว
เอาฟังคักๆเนาะครับว่า เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่ โอ้ <laughs> คันเฮาเว้าเพิ่นร้องฮ้องสวนเฮามา อืมเอาขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ <laughs>